ส่วนการใส่ตะกร้อสุนัขนะคะ ก็คล้ายๆกับการใส่สายจูงสุนัขเลย คือเราจะไม่บังคับเขาให้เอาตะกร้อไปยัดหน้าเขา เราก็ต้องการสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะเอาหน้าของเขาเนี่ยเข้ามาในตะกร้อเอง เพราะว่าตะกร้อควรจะเป็นสิ่งที่ดี ควรจะเป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะ ขั้นตอนแรกเลยที่เราต้องเตรียมของเนี่ยก็คือ 1 ตะกร้อ อันที่2ก็คืออาหารที่เขากินเป็นประจำทุกวัน สิ่งที่เราจะทำตอนนี้เนี่ยก็คือทำให้เขารู้ว่าตะกร้ออันนี้เนี่ยมันก็คือชามอาหารชามหนึ่งนั่นแหละ เราก็จะเอาตะกร้อมาแล้วเอาอาหารหย่อนเข้าไปในตะกร้อ เพื่อให้สุนัขเอาหัว เข้ามากินอาหารเอง กรณีร้ายแรงที่สุนัขกลัวตะกร้อมากเลยเนี่ยเราอาจจะเอาอาหารวางไว้ที่ขอบตะกร้อก็ได้นะคะ เก่งมาก เมื่อสุนัขโอเคที่จะเอาหัวของเขาใส่เข้ามาในตะกร้อเองแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำขั้นต่อไปก็คือเอาตะกร้อยื่นออกมา ให้เขาเอาหัวเข้ามาเองโดยที่ไม่มีอาหารล่อ แต่พอเขาเอาหัวเข้ามาแล้ว เราก็ค่อยให้ใส่อาหารเข้าไป ถ้าเกิดเขาอยู่ในตะกร้อนานขึ้นอย่างเงี้ย ด้วยตัวของเขาเองรางวัลก็ต้องออกมากขึ้นนะคะ เพราะเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากจะให้สุนัขเอาหัวใส่อยู่ในตะกร้อนานขึ้น ขั้นสุดท้ายก็คือ เอาตะกร้อเปล่ามา หมาเอาหัวใส่เข้ามา เราให้รางวัลสัก 2-3 เม็ดนะคะ แล้วเนื่องจากเขาเรียนรู้ที่จะเอาหัวอยู่ในตะกร้อนานขึ้นแล้วเนี่ย เราค่อยเอาอันนี้ล็อก โดยการล็อกก็เหมือนเดิม ใส่เข้ามาแค่ให้พอรู้ว่ามีแรงรัดอยู่ แค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็ให้รางวัล เสร็จแล้วก็ถอดออก แล้วก็ให้รางวัลอีกรอบ ทีนี้เนี่ยสุนัขบางตัวค่อนข้างจะกลัว อาจจะช่วงเวลาที่จะให้ใส่แล้วล็อกเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะใช้วิธีเอาอาหารเปียกหรือเนยถั่วหรือ ตับบดหรืออะไรก็ได้ค่ะ เอามายียีอยู่ข้างใน เอาไปแช่แข็งเนาะเพื่อให้เขาใช้เวลานานขึ้นในการกิน ทีนี้เนี่ยหมาก็จะเอาหน้ายื่นเข้ามาแล้วเขาจะใช้เวลาอยู่ในนี้นานขึ้น ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราล็อกสายเส้นนี้ได้ อย่าลืมว่าใส่เข้าเขาได้รางวัล ถอดออกเขาได้รางวัล ทีนี้เนี่ยการใส่ตะกร้อที่ถูกต้อง ความแน่นหนาของมัน ควรจะแน่นขนาดที่หมาไม่สามารถที่จะดึงตะกร้อออกได้ ถ้าเราใส่แล้วเนี่ย มันต้องดึงไม่ออก สำหรับสุนัขบางตัว เขาจะพยายามเกาให้ออกนะคะ ถ้ามันหลุดออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเรียนรู้ทันทีว่าตะกร้อเนี่ยเกาให้หลุดได้ รอบหน้าเขาจะเกาหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการใส่ครั้งแรกควรจะใส่แบบแน่นหนา อย่าเพิ่งใส่ให้สุนัขครึ่งชั่วโมง 2 ชั่วโมง อย่าเพิ่งแค่ 5 นาทีก็ได้ค่ะ ระหว่าง 5 นาทีนั้นเราเล่นเราลูบตัวเรานวดเขาเราให้รางวัลเขาได้หมดเลย เพื่อให้มันเป็นสิ่งที่เชิงบวกมากที่สุด สุนัขบางตัวที่ชอบในการออกไปเดินเล่นข้างนอก เราก็จะใส่ตะกร้อควบคู่กับการใส่สายจูง เพื่อพาเขาไปเดินเล่นข้างนอก หมาก็จะรู้สึกชินกับสิ่งนี้มากขึ้น สิ่งผิดพลาดที่คนทำมากที่สุดเลยก็คือ 1. อยู่ดีๆเอาตะกร้อยัดหน้าหมา 2. ใส่ตะกร้อทุกครั้งเวลาไปเจอสิ่งเร้าที่เขาไม่ชอบ หมาก็จะจับคู่และว่าตะกร้อคือการไปหาสัตวแพทย์ ตะกร้อคือการไปเจอคนแปลกหน้า ตะกร้อคือการไปเจอหมาแปลกหน้า ซึ่งความเป็นจริงแล้วตะกร้อควรจะเป็นอุปกรณ์ปกติค่ะ ที่ไม่ต่างอะไรกับสายจูงทั่วไป เราใส่ให้เขาอยู่ที่บ้าน นั่งดูทีวีกับเขาไปเลยก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้เจอกับสิ่งเร้าข้างนอก